หนึ่งสองสามมือขวาเฮ เอาใหม่นะหนึ่งสองสามแล้วเฮด้วยนะ มีเสียงด้วยหนึ่งสองสามเฮ เช็คนะคะ เดี๋ยวหนูขอเช็คก่อน
ครับ รุ่นนี้หายาก นะครับ เป็นเลขหนึ่งสองสามสี่นะที่ทำกิน รุ่นแรกเลยครับ